ตั๋วจิราชิไชนี่จับมอนเจนละ สามร้อยแปดสิบห้า ตัวเอาไงดี สวัสดีครับเพื่อนๆเทรนเนอร์ชาวโปเกมอนโกทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PoGO Trainer นะครับโอ้โหคนพูดถึงกันมากเลยนะครับ ตั๋วนะฮะ ตั๋วมาแล้วนะฮะตั๋วเฉพาะน้องจิราชินะฮะนี่น้องจิราชิครับผม ก็เป็นตั๋วสำหรับ ซื้อ quest นะครับเพื่อนะฮะทำ quest จะได้น้องจิราชิไม่เกี่ยวกับ Go Tour นะฮะคนละเรื่องนะครับคนละเรื่อง Go Tour ตั๋วฟรีครับ นะผมทำคลิปให้ดูแล้วว่าไปเอาตั๋วฟรีทำ quest อะไรยังไงนะครับไปดูคลิปเก่าๆได้นะครับอันนี้เป็นตั๋วนะไม่ใช่เป็นตั๋วเป็นการซื้อ quest นะครับซื้อ quest สำหรับเล่นกับจิราชินั่นเองเอ้ย การจับจิราชิ shiny นั่นเอง คือไม่ต้องห่วงนะครับ บังคับได้ครับไม่ว่าคุณจะซื้ออะไรไปก็แล้วแต่บังคับได้ shiny ครับ <laughs> นะฮะส่วนคนที่ไม่ซื้อตั๋วถามว่าต้องรอนานไหมอันนี้ผมตอบไม่ได้แต่น่าจะมีมาให้นะครับแต่ว่าไม่รู้นานแค่ไหน นะครับผมอันนี้ต้องต้องต้องอันนี้เอาเองนะฮะตั๋วราคา บน Android นะฮะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทแต่ถ้าใครซื้อผ่าน Samsung Store นะครับ จะเหลือหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะครับก็ไม่แพงนะสำหรับผมก็ไม่ได้แพงมากนะครับ อ่ะ ตั๋วจะเป็นประมาณนี้ก็กดซื้อได้เลยนะครับต้องใช้เงินสดไม่สามารถซื้อเป็นกิฟต์ได้นะ นะครับ ตั๋วจะได้อะไรบ้างนะฮะซื้อตั๋วแล้ว quest มันจะเข้ามาพอ quest เข้ามาเราก็จะได้ทำ quest นะฮะเพื่อได้ rare candy เก้า เม็ด นะฮะ เอ็กซ์ พี สองหมื่นสี่ร้อย สี่ร้อยห้า เอ็กซ์ พี นะครับ แล้วก็ หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อย Stardust นะฮะแล้วก็ อ่า Poffin นะครับหรือว่าไอ้ขนมปังเอาไว้ให้ เอาไว้ให้อะไรอ่ะ เอาไว้ให้ buddy เนี่ยสองอันนะครับแล้วก็ incense สองอันนะครับแล้วก็ Ultra Ball ยี่สามสิบเม็ดนะครับสามสิบลูกนะฮะ Ultra Ball บอลดำนะ แล้วก็ อ่า อะไร candy ของจิราชิยี่สิบเม็ดนะครับ candy ของกราวดอนสิบเม็ดนะครับ candy ของไคโอก้าสิบเม็ดและ candy ของเรโกซ่านะครับสิบเม็ด นะครับ แล้วก็ จะเล่นได้ระหว่างนะครับเล่นได้ระหว่างนะครับวันที่ยี่สิบนะฮะจนถึงยี่สิบนี้นะยี่สิบเฟบก็คือตั้งแต่เมื่อวานนะครับ จนถึงนู่นเลยยี่สิบมีนานะครับยี่สิบมีนาเพราะฉะนั้นก็ แนะนำให้รีบทำในช่วงนี้แหละช่วงที่มีกิจกรรม นะครับอ่ะแล้ว quest มีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดู quest กันนะครับอันนี้ซื้อได้นะ <laughs> เอาไปดู quest กันครับ อ้าวมาดู quest กันก่อนนะครับ ก็ quest สำหรับคนที่ซื้อตั๋วแล้วนะครับ ก็จะมีจับนะฮะนี่ จับโปเกมอนนะครับ ในภูมิภาคคันโตนะครับ สามร้อยแปดสิบห้า ตัว นะฮะจับโปเกมอนภูมิภาคโจโตนะฮะสามร้อยแปดสิบห้า ตัวนะครับ จับภูมิภาคโฮเอ็นสามร้อยแปดสิบห้า ตัวนะครับ ก็จับตั้งแต่ช่วงนี้ได้ไปเรื่อยๆแหละนะครับ ได้ไปเรื่อยๆเลย นะครับ ก็โฮเอ็นจะง่ายหน่อยนะครับโฮเอ็นจะง่ายหน่อยเพราะว่าเสาร์อาทิตย์นี้ก็น่าจะได้ละ นะฮะโจโตก็มันเกิดขึ้นเรื่อยๆนะคันโตก็ตอนนี้มีนกเพียบเลยนะฮะมันไม่ได้บอกว่าห้ามซ้ำตัวนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ยากครับผมว่านะ เช่นนะครับช่วงนี้ถ้ามีรังที่ไหนเป็นตัวของโปเกมอนคันโตเนี่ย นะฮะก็แห่กันไปนะฮะต่างจังหวัดต้องต้องไล่ดูนิดนึงนะครับ ส่วนโจโตก็เดี๋ยวดูรังแล้วก็แห่กันไปนะส่วนโฮเอ็นเดี๋ยวเสาร์อาทิตย์นี้ผ่านแน่นอน <laughs> นะครับ แล้วก็ได้รับเหรียญนะเหรียญ นะครับเหรียญ เหรียญทองนะเหรียญทองภูมิภาคโฮเอ็นเหรียญทองภูมิภาคโฮเอ็นเป็นยังไง นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูครับ นะฮะเดี๋ยวผมให้ดูนะฮะ อ่าแล้วก็ทำเสร็จจะได้เนี่ยฮะ candy สิบ สิบ สิบนะครับ แล้วก็ มันจะมีทั้งหมดหก step นะครับแต่ว่าณตอนนี้จะจะเห็นกันแค่ ไม่ใช่เห็นตอนนี้มีคนทำเสร็จแค่สอง step เพราะว่า step ที่สามมันต้องรอถึงสิบสี่วันนะครับ แล้ว quest นี้ไม่มีหมดเวลานะครับทำไปได้เรื่อยๆเลยไม่ต้องห่วงนะครับถ้าใครซื้อแล้วทำยาวๆเลย นะฮะทำยาวๆเลยสิบสี่วันนะครับ เดี๋ยวมันก็จะมีกิจกรรมออกมาเรื่อยๆแหละจนถึงสามนู่นน่ะยี่สิบมีนานะฮะสบายๆ นะครับ อ่า แล้วตรงนี้นะฮะ step ที่สองจะนี่คุณต้องมี Best Buddy นะครับ Best Buddy ก็นั่นแหละครับสี่ดาวใช่ไหม Best Buddy โปเกมอนที่เป็น Best Buddy ครับสิบ อ่าสิบตัว นะฮะสิบตัวแล้วจะได้พุฟฟินหนึ่งอันนะครับ แล้วก็ เอ่อ ได้หัวใจจาก buddy นะครับทุกทุกวันเลยสิบสี่วันนะฮะก็คือคุณต้องได้หัวใจจาก buddy ทุกวันสิบสี่วันอันนี้ไม่ยากนะครับอันนี้คุณก็ ทุกวันคุณก็ให้อาหารก็ได้ละหนึ่งหัวใจนะครับพรุ่งนี้ก็ให้อาหารอีกก็ได้หนึ่งหัวใจนะฮะจะได้ ขนมปังเนี่ยอีกอันหนึ่งแล้วก็ reward ใหญ่จะได้ เอ็กซ์ พี สามร้อยแปดสิบห้า เอ็กซ์ พี แล้วก็ rare candy สามเม็ดนะครับ อ่ะประมาณนี้ นะครับก็ step ที่สามต้องรออีกประมาณสิบสี่วันเดี๋ยวผมจะมาบอกแล้วกันนะครับเพราะว่ายังมีคนทำไม่ถึง นะครับผมก็ยังไม่ได้ซื้อเลยนะครับก็ใครจะซื้อก็รีบซื้อนะครับตั๋ว น่าจะทำได้ยาวๆแหละนะครับ น่าจะทำได้ยาวๆนะ อ๋อแต่ว่าไอ้ไอ้คำว่ายาวของผมก็ถึงวันที่สามสิบมีนาตามที่เขาเอ้ยยี่สิบมีนาตามที่เขาบอกกันนะครับอ่ะตั๋ววีประมาณนี้ครับไม่ได้ยากเย็นอะไรครับ ไปไล่จับเดี๋ยวแป๊บๆก็ได้แล้วนะครับเนี่ยเดี๋ยวไปออกไปปั่นจักรยานจับโปเกมอนก็น่าจะได้แล้วนะครับเดี๋ยวไปสำรวจรังแป๊บหนึ่ง <laughs> ว่ารังที่อยู่มันเป็นตัวของภูมิภาคไหนนะครับผมโอเคประมาณนี้ครับสำหรับเรื่องตั๋ว นะครับ อ่ะทีนี้มาดูตรงที่เขาบอกนะครับว่าเอ้ย ไอไอเหรียญทองภูมิภาคเนี่ยดูตรงไหนนะฮะก็ มาดูที่เนี่ยฮะกดไอคอนเราใช่ไหมครับ แท็บที่ชื่อว่ามีครับเลื่อนลงมา เลื่อนลงมานะฮะ แท็บของไหนไหนเหรียญทองของผมไม่ไม่ทองไปแล้วมันเกินไปแล้วดิ อันนี้ป่ะอันนี้โจโตอันนี้คันโต อันนี้โฮเอ็น นะครับอันนี้คือโฮเอ็นถ้าเหรียญทองเนี่ยคุณต้องจับโปเกมอนนะฮะ ในภูมิภาคโฮเอ็นอย่างน้อยเก้าสิบตัวโดยที่ไม่ซ้ำกัน นะครับอันนี้ไม่ยากหรอกครับ นะฮะเก้าสิบตัวไม่ซ้ำกันบางคนผ่านไปแล้วด้วยนะครับอ่ะประมาณนี้ครับอันนี้คือเหรียญทองภูมิภาคโฮเอ็นนะครับ ไปดูได้จากตรงนี้ อ่ะเนี่ยครับช่วงนี้ก็ไม่ยากนะฮะตั้งแต่สิบหกอ่ากุมภาถึงหนึ่งมีนาเนี่ยนะฮะก็ไปตามล่าตามสวนเหล่านี้ นะครับ ผมว่าก็ผ่านได้ไม่ยากหรอกครับจนถึงวันที่หนึ่งมีนาเนี่ยนะฮะนี่โอ้โหอยากเจนหนึ่งนี่เพียบเลยนะครับใครอยู่แถวกรุงเทพและปริมณฑลนะฮะอย่างผมบ้านใกล้ก็นี่เลยครับสวนสมเด็จ <laughs> นะฮะอยากได้เจนสองนี่เลยครับโน่นเลยอุทยานแห่งชาติร้อยเอ้ยอุทยานจุฬาร้อยปีนะ หรือนี่นี่นี่สวนกีฬารามอินทราหรือนี่ สะพานสวนสะพานพระรามแปดคือเนี่ยครับมันต้องไปตามหานี่แหละถ้าอยากจบไวอะนะครับ อ่าก็อยากจบไวก็ต้องตามหาถ้ายังไม่ครบนะฮะแต่ลองพยายามให้มันเกิดอยู่ตามพื้นดูก่อนนะครับเพราะว่าผมนั่งอยู่ที่ เฉยๆอยู่กับที่เนี่ย นะครับก็ได้หลายตัวอยู่นะนะฮะสามร้อยแปดสิบห้าตัวไม่ยากครับ สามร้อยแปดสิบห้าตัวไม่ยากจริงๆถ้าคุณไปหาแหล่งกำเนิดของมันนะฮะแล้วก็ไปตามเนี่ยนะฮะโอ้โหนี่สวนเบญจสิริเนี่ยน่าไปมากเลย นะฮะหรือถ้าใครอยู่ใกล้ๆสวนเบญจกิตินี่ไปจับปูนะ ใครอยู่ลาดกระบังไปเลยครับเนี่ยฮะเดี๋ยวผมจะโพสต์รูปนี้ไว้ให้ด้วยนะครับเนี่ยไปหาจับแบบนี้ครับเดี๋ยวก็ได้ครบนะ ผมไม่รู้ผมใส่เลขผิดหรือเปล่านะบางทีอาจจะเบลอๆนะฮะเพราะทำงานไปด้วย <laughs> นะครับเนี่ยมีตั้งแต่เจนหนึ่งอุ้ยนี่มีตัวสะพานแขวนตรงนี้อีกตัวนึงนี่ก็เจนหนึ่งนะเออผมยังไม่ได้ใส่เลขนะครับ เนี่ยไปได้เลยครับผมไม่ยากหรอกสามร้อยแปดสิบห้าตัว สองสาม วันก็จบนะฮะส่วนเจนที่สามเนี่ยไปรอเอาเสาร์อาทิตย์เลยครับง่ายๆเสาร์อาทิตย์เนี่ยยังไงก็ผ่านแน่นอนสำหรับเจนสามนะครับ นะฮะภูมิภาคโฮเอ็นใช่ไหมเพราะเดี๋ยวก็มีงาน นะครับผม ก็ อ่า ตามนี้แล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ สวัสดีครับ